สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ให้รัฐมนตรีท่านอื่น
ให้ท่านรัฐมนตรีด้วย
นี่ ได้ครับเชิญเริ่มได้เลยครับ
ครับตรงนี้ที่เล่าให้ฟังครับพื้นที่ทั้งหมดอุทยานของ700กว่าไร่ครับเราจะแบ่งเป็น6 7โซนตอนนี้เราอยู่บริเวณนี้ครับสีฟ้านี่ครับกิจกรรมสำหรับครอบครัวจะเห็นหน้าผาครับ สามารถปีนหน้าผาได้เราเคยจัดเราเดินทางเดิน
ยืนตรงนั้นเลย
แล้วข้างบนยอดเนี่ยครับเราจะทำเป็นการพัฒนาพื้นที่ของอุทยานหินเขางูบริเวณ ภูผาแรดตรงนี้ แล้วก็จะมีถัดไปก็จะเป็นอีกหนึ่งเวิร์กที่น่าสนใจก็คือเป็นโซนแคมปิ้ง นันทนาการต่างๆนะครับรถบ้านนะครับ แล้วก็เป็นโซนของ กิจกรรม จังหวัดราชบุรีได้เลยซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นทางผ่านคนมาผ่านแล้วก็ไป แต่ตอนอนาคต ตรงนี้จะต้องมีการกิจกรรม 2 วันไม่พอครับ
วันที่9 ธันวาเนี่ยท่านอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยมอบหมายให้พื้นที่ตรงนี้เป็นโครงการพัฒนา
ครับ เผาเข้าไปปุ๊บแล้วก็ระเบิดพื้นต่อพอระเบิดพื้นเสร็จมันก็ไม้ที่มีเหล็ก
โอเคครับ
เนี่ยครับสมาคมพี่น้องมา survey แล้วก็มาเปิดลงไว้ที่นี่ซึ่งมีนักท่องเที่ยวน่าสนใจเป็นจำนวนมากตรงนี้เราก็จะใส่กิจกรรมใน